ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เป็น EP ที่ 3 ครับสำหรับการสัมภาษณ์ เจ้าของสวน กล้วยไม้เย็นออร์คิดนะครับหรือว่าที่เรารู้จักกันว่า ลุงเย็นนะครับ ทีนี้ สำหรับ EP นี้นะครับก็ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ประสบการณ์นะครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาในวงการกล้วยไม้ของคุณลุงนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็ ไป รับชมกันเลยครับ
ส่วนใหญ่คนก็จะไม่รู้
ครับ
ก็คือ พวก หวายพันธุ์แท้ แต่ ราคาที่แพงมากแต่ละต้นนี่แพงมาก
ครับ
ยกตัวอย่างมันเป็นสีเหลืองนะครับ
ครับ
สีเหลืองและปากบลู แล้วก็ กึ่งฟอร์ม
ครับ
ฮะ
เรียกว่าเป็นไม้นอกมาจากนิวกินีสายพันธุ์แท้
ครับ
ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมีดอกผมต้องมาดูใหม่
ครับ
ครับ
ขนาดนี้ก็ประมาณ 3,000 4,000 นะ
กระถางเนี่ยนะ
ครับ
ครับ มันที่มันแพงมาเหตุผลเพราะว่าอย่างไรฮะ
พันธุ์แท้แล้วสวย
อ๋อพันธุ์แท้แล้วสวยมาก
แล้วก็ ต้นนี้เป็นต้นที่ออกดอกง่าย
ครับ
ของคนอื่นเนี่ย เขาเลี้ยงสูงมากเลยเขาก็ไม่ออกดอกนี่ก็เด็ดเห็นไหม
ฮะ
จะเห็นดอกว่าเนี่ยทำไม ดอกมัน
มีรอยเด็ด
มันไม่มีดอกบานเลยเพราะว่าทุกวันพฤหัสแม่บ้านเขาก็จะมาเด็ดครับ
ครับ ครับ เราเด็ดให้หรือเขามาเด็ดเองครับ
เราเด็ดครับ
เราเด็ดแล้วก็ไปนับดอกกัน
ฮะ ครับนับดอกต้องดอกสมบูรณ์นะครับดอกเหี่ยวนี้ไม่เอาครับ
<laughs> ครับ ครับ โอ้โห อย่างนี้ก็เรียกว่า เงินทั้งนั้น
ครับเนี่ยยกตัวอย่างครับที่อยู่กับข้างล่างเนี่ยก็คือ
ครับ
ม้าวิ่ง ก็คือม้าบินชุมพรนะครับ
ตัวนี้เลยนะ
ครับพันธุ์แท้เนี่ยครับที่อยู่ใต้เนี่ยครับ
นี่ครับ อ๋อนี่คือสายพันธุ์แท้ที่เขาบอกว่ามาวิ่งชุมพรมาวิ่งชุมพร
ครับ
คือตัวนี้เลย
ครับแล้วแต่มีหลากสีนะครับเดี๋ยวให้ดูครับ
ครับ
เนี่ยครับ ก้านมันจะเล็กครับ
ครับ
ก้านเล็กฟอร์มไม่ดีบ้างเนี่ย ไม่มีฟอร์มมั่ง
ครับ
เนี่ยครับมันไม่สวยแต่ความที่มันไม่สวยเนี่ย
ครับ
เราจะหยิบต้นไหนมาผสมเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับ
แต่ก็ได้
แต่ ถ้าก้านมันใหญ่ขึ้นแสดงว่าผสมแล้ว
ครับ
เนี่ยฮะ เอาต้นนี้ยังไม่ผสมเหมือนกัน
ครับ
ก็เป็นชมพูแต่มีคอเหลือง
ครับ
ในอันนี้นะครับ
ครับ
อย่างยกตัวอย่างนะครับ ต้นนี้ครับ
ครับ
ถือว่าสีดี ถือว่าสีดี เห็นไหมมันมีปีกบินเนี่ย
ครับ
พอมันมีปีกบินอย่างนี้นะครับ เราก็ไปผสมกับแดงอุบลหรือฟาแลนด์
ครับ
มันก็จะออกมาเป็นสเปซหมดเลยครับ
อ๋อครับครับ
ไปเข้าฟาแลนด์ได้เลยครับ
ครับ
อย่างนี้ครับ ที่เราจะพัฒนา
นี่คือผสมแล้ว
ยังฮะ
ยัง
ที่อยู่ข้างล่างนี้ยังไม่ได้ผสม
โอ้ แสดงว่ามันก็ความหลากหลายทางสีสันมันเยอะนะ
ครับสีสันเยอะครับเยอะมากขึ้นอยู่ว่าเราจะหยิบต้นไหน
ครับ ครับ
มาผสมนะเนี่ยอย่างยกตัวอย่าง เห็นไหมฮะพอเราปลูกเป็นกระถางใหญ่เนี่ย มันจะออก ต้นเดียวกันนะครับจะออกมาดูสิ ตอเล็กๆเนี่ย
ครับ
แล้วดอกมีสเปซก็มี
ครับ
เนี่ยเห็นไหมมีสเปซในเนี่ยทีนี้เราจะไปผสมกับดอกใหญ่ก็ได้
ครับ ครับ
มันก็จะ ทำให้มีสเปซ แล้วสีมันก็จะหวานแหววอันนี้ก็เข้ากับอีควิติสเหมือนกัน
ครับอันนี้คือผ่านมาแล้ว
มา ผ่านมาแล้วครับครับ
ผสมมาแล้ว
ก็มันก็เหมือนกับ
อ๋อ
ม้าวิ่ง อีควิติส
ครับ
แต่อันนี้ก็ม้าบินอีควิติส
อ๋อครับครับครับ
อันนั้นม้าวิ่งอันนี้ม้าบิน
ครับ
มันก็เลยออกเป็นสเปซนะ
ครับ
แล้วมันก็ ดอกออกทั้งปีนะครับ
ครับ
ฟาแลน
ครับ
เข้ากับแดงอุบล
ครับ
มันก็เลยดอกใหญ่ครับ
ได้ดอกเบ้อเริ่มเลยนะ
ครับ
โอ้โห
เวลาเราจะผสมสเปซพวกนี้ก็หาแดงอุบลที่มัน ไม่มีสี
ครับ
อย่างยกตัวอย่างขาวเลยพอเข้าปุ๊บมันจะออกมาเป็นชมพูอ่อนๆแล้วก็มีสเปซนะครับ คิดว่าอาจจะต้นเดียวกันต้นนี้ต้นนู้น
ครับ เรียกว่าไอ้ตัวนี้คือ ผสมระหว่าง ม้าม้าอะไรเนี่ย
ม้าบินกับ
ม้าบินกับแดงอุบลโอ้โหออกมาสวยงามจริงๆแล้วช่อใหญ่ด้วย
แดงอุบล ดอก ครับดอกใหญ่
ครับ
แดงอุบลนี่ออกดอกได้ถึง25ดอกครับ
ครับ
โดยที่ไม่ร่วงนะครับ
ครับ
แต่ม้าวิ่งนี่จะบานไปโรยไปเขาถึงเรียกม้าวิ่ง ที่ม้าวิ่งนี่มันดอกบานไปแล้วก็หลุดบานไปแล้วก็หลุดอย่างนี้ครับ
อืมข้อแตกต่างเนาะ
ครับ
นี่วันนี้ได้คุยกับปรมาจารย์ตัวจริง อ๋อก็คือฟาแลนเข้ากับม้าบินเอามาเด็ดดอกขาย
ครับ
อืมพัฒนามาชั้น
ส่วนตัวแดงอุบล เราก็เด็ดดอกขายได้
ครับ
เดี๋ยวให้ดู ม้าบินอีกต้นหนึ่ง
ฮะ
ต้นนี้ก็พิเศษเหมือนกัน
เรียกว่าวันนี้ได้ดูของ
อันนี้ฟาแลนมาวิ่ง
อ๋อนี่ครับฝาแลนมาวิ่ง นี่ครับดอกเป็นแบบนี้เลยนะ
เดี๋ยว
นี่
ต้นนี้สวย
ลูกผสมแดงอุบลกับม้าบิน โอ้สวยสวย
ส่วน ตัวนี้ก็คือม้า บิน ที่สีดีที่สุด
โอ้
สีดีที่สุดก็ มันมีสเปซแดงสด
ครับเรียกว่าให้สีเข้ม
ครับให้สีเข้มครับ
ครับ
แล้วเนี่ยเอาไปผสม กับแดงอุบลปุ๊บมันก็จะสวยเลยสวยทั้งคอกเลย
อืม ครับ
ครับ เนี่ยออกมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อผสมแล้วจะเป็นแบบนี้
ครับ
นี่มีตัวอย่างให้ดูด้วย
ครับ
นี่ คือเอาไอ้ต้นดอกเข้มเนี่ยนะ
ครับ
ไปผสมกับแดงอุบล
ครับน่าอย่างแดงตัวแดงอุบลก็มีทั่วไปนะแดงอุบล
ครับ
ทั้งสวนเลย เลาะต้นออกมา แล้วไปผูกกระตอ แล้วพอมันนานๆเข้ามันก็จะ มีศิลปะของมันเอง
ครับ
ไปหาตอสวยๆมา
เรียกว่าทำไม้สไตล์แบบ ศิลปะ ครับ
ศิลปะครับ
ซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่านี่ดอกใหญ่จริงๆ
อันนี้ข้าวฟาแลนครับครับข้าวฟาแลน
ผสมกับฟาแลน ตั้งชื่อยังครับหรือไม่มีชื่อ
ไม่มีโอ้ตั้งชื่อก็บานเบะ
บานไปเลย
ก็ส่วนมากทำเด็ดดอกก็ไม่ได้ไปสนใจเท่าไหร่
ครับ ต้นพ่อแม่พันธุ์
ไม่อะครับพร้อมจำหน่ายเลยครับ
พร้อมจำหน่ายโอ้
แล้วพ่อแม่พันธุ์ก็อยู่ในนี้ครับที่
โหพูดถึงว่าหวายเกลียวเนี่ยถ้าคนที่คิดจะทำการค้าทางอินเทอร์เน็ตนะ
ครับ
ทางออนไลน์เนี่ยเขาส่งลำบากเหมือนกันนะเพราะต้นมันใหญ่
ก็ต้นมันมีต้นเล็กไงครับ
อ๋อก็คือต้นเล็ก
ครับ
ถ้าไซส์สเปคแบบนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะเนี่ย
ขึ้นอยู่กับดอกครับ
ขึ้นอยู่กับดอกต้องมาดูดอกอีกที
ผมขายนี่ผมขายตอนมีดอกครับ
ตีราคากันเป็นต้นๆไป
ครับเพราะมันเป็นลูกผสม
อืม ครับ
แล้วบางต้นที่เป็นไม้พันธุ์แท้ไม้พันธุ์แท้บางต้นนี่มันไม่สวยหรอกนะครับ
ครับ
แต่ว่าคุณค่าของมัน บางคนไม่รู้เขาก็จะไม่ค่อยเลือก
ครับ ครับ
พอไม่ค่อยเลือกบางทีสนิทกันเราก็บอกเนี่ย ไม้พันธุ์แท้นะ
ครับ
ไปเอาจากนิวกินีมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือไปเอาจากอินโดนีเซียมาเลยเนี่ย
ครับตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมไม่ได้ตั้งชื่อ
อ๋อมันคือลูกผสม เอื้องโมกกับ
อันนี้ มีโจคิมผสมกับ อะไร FTC วะ เวนด้า ดูสิผมลืม
ดูท่าทางมันน่าจะเลี้ยงง่ายนะเพราะมัน
ก็ดูสิมัน
โอ้มันอยู่ไม่ต้องอยู่ในที่โล่งๆเลย
ไม่ต้องเรา จากต้นเดียวเราตัดยอดไปเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวมันก็แตกอีก
เอ้ยอย่างนี้พูดถึงว่าเขาคนที่หัดปลูกเลี้ยงใหม่ๆเนี่ยเลี้ยงไม้ประเภทนี้ก็ง่ายดีนะ
ก็ง่าย
เอ้ยตัดตอขายนี่ก็น่าจะตัดได้ครับ
เดี๋ยวอย่างนี้ครับ อีกสัก 2 เดือน 3 เดือนพอสิงหาไปแล้วเนี่ยมันจะออกดอกเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ครับ โอ้ยที่มันตั้งอยู่ทั้งหมดเลยนะ
ครับออกดอกหมดเลยมองไม่เห็นต้นละเห็นก้านดอกไหมน่ะ
ครับ ครับ
นะเห็นก้านดอกไหม
แต่เลือดมันก็น่าจะเป็นพวกเอื้องโมก
ใช่ครับ
ครับ
เอื้องโมกก็คือเทเลสนะครับ
ครับเทอเรสอันนี้คือพันธุ์แท้ไหม
แล้ว ไม่แท้ผสม
ผสมมาแล้วรอบหนึ่ง
เทเลสเข้ากับเวนด้าฮุคเลนา
อ๋อมัน
เทเลสนี่ก็จะขึ้นอยู่ในป่าทั่วไป
ครับ
แต่เทเลสที่ให้ลูกดีก็คือแถวนครพนม
ครับ
ยันหนองคายนะครับ
ครับ
แถวบึงกาฬนะครับ
ครับ
ส่วนฮุคเลนาก็คือมีที่เดียวของประเทศไทยก็คือที่มาบอมฤต
ครับ
ที่ชุมพรนะครับ
อ๋อแต่ในป่าธรรมชาติน่าจะหายากแล้วมั้งหรือไง
ไม่มีครับ
หมดแล้ว ทีนี้ถ้าไอตรงเนี้ยคุณลุงตัดกิ่งขายไหม
ขายครับ
โน่นมีดอกอยู่ข้างบนแต่ว่าเป็นในต้นนี้
ครับ
โน่นผมเห็นดอกอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่เขาต้องมาโรยแล้วนู่นนู่นโรยแล้ว
ลอยแล้ว อ๋อ
โอ้ยตอนนี้มีดอกมองไม่เห็นต้นนะมีแต่ดอกหมด
ครับ
โอ้โหแมลงทั้งแมลงทั้งนกเต็มไปหมดแล้ว
เรียกว่าอันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่ง
ครับ
ครับ
นี่เป็นเวนด้า ดอกใหญ่
โอ้โห
ก็คือ ได้มาจาก พรรคพวกครับ
ครับ ดอก
มันชื่อ อดิศักดิ์แฮปปี้เนส
ดอกใหญ่มากนะ อดิศักดิ์แฮปปี้เนส โอ้โหดอกมันใหญ่จริงๆ อันนี้คือได้ทำต้นไว้หรือเปล่าหรือว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์
อันนี้หางไม้แล้ว
หางไม้ละนี่ก็เป็นพวกช้าง
โอ้ย แต่ช้างผม มันไม่ใช่แดง มันเป็นสีแดงดำเลยครับ
หมายถึงว่า
สีมันแดงนะ
มันแดงเข้ม
ครับแดงเข้ม
ออกแดงดำเลย
ครับ ส่วนไอ้นี่ข้างล่างนี่แอนทูเรียม
แอนทูเรียม
ก็คือไม้ใบ
ไม้ใบ ครับ
อันนี้สีทองแดง
ครับ
เนี่ย รุ่นนี้รุ่นสีทองแดง
เมื่อประมาณสักช่วงโควิดหนักๆนะไม้ใบนะ
ครับ โอ้โหไม้ใบนี้ได้เงินเยอะ
ครับ
อันนี้ไม้หอม
ไม้หอม
ยังไม่ออกดอกนะ
ครับ
แต่รับรองมันออกดอกเมื่อไหร่เนี่ย คือฮา
เหรอครับ
ฮะ ผม ทำอะไรเนี่ย แล้วผมจะคาดคะเนไว้แล้วมันจะออกตามเป้า
เหรอครับ
ครับ
เอาอะไรยังไงครับเนี่ย
อันนี้ก็คือ พัสสอนฟาแกนผส
ครับ
มกับลูกสำปอยครับ
เขาเรียกจะออกมาเป็นไม้หอม
ไม้หอมแน่นอน
ครับ
ส่วนอันนี้ก็ ไตสตา เทสซิลาต้าเข้ากับไตสตาบลู
ครับ ครับ
ก็ออกมาเป็นไม้หอมเหมือนกันแต่หอม
ครับ
หอมไม่ทั้งวัน หอมไม่ทั้งวัน
เพราะว่าเจ้าเทสเลต้ามันก็หอมอยู่แล้วอะครับ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือ
แต่ผสมแล้วมันก็จะไม่ทั้งวันครับ
ครับ ก็คือ มีต้นจำหน่ายไหม
ก็เนี่ยจำหน่ายได้หมด
จำหน่ายได้หมด ครับก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆชมสวนกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าแฝงไปด้วยความรู้และประสบการณ์นะครับ สำหรับมิสเตอร์ชลก็สบายๆตามสไตล์แบบนี้ครับก็ปิดท้ายกันด้วย บอนสีนะครับที่คุณลุง ท่าน เพาะเมล็ดเองนะครับแล้วก็ออกมาสีสันสวยงามหลากหลายก็ไม่ได้มีเฉพาะกล้วยไม้อย่างเดียวหรอกนะครับ วันหน้าวันหลังผมคงต้องมาทำอีกหลายเรื่องนะครับที่นี่ก็สวยงามจริงๆสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะมาติดต่อก็ มาติดต่อได้เลยนะครับที่สวนของคุณลุงเย็นนะครับหรือว่า เย็นออคิดนะครับสำหรับ วันนี้ก็คงจะพอเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวต่อ EP หน้าครับ พลาดไม่ได้อีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบใจ เรื่องราวที่มิสเตอร์ชลนำเสนอก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ